ชื่อเมย์นะคะ อาชีพแรกก่อนที่จะมาทำธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยก็เป็นอาชีพครูสอนเทควันโดค่ะ แล้วก็อาจจะมีขายของออนไลน์นิดๆหน่อยๆนะคะ
หมอเก่งนะครับ ปัจจุบันเป็นแพทย์ประจำศูนย์ Wellness Center โรงพยาบาลเอกชน แล้วก็ทำธุรกิจ แอมเวย์ ควบคู่ด้วย
ปันนะครับจบการศึกษานะครับคณะ บี บี เอ นะครับที่มหาวิทยาลัยมหิดลอินเตอร์นะครับ Major Marketing นะครับก่อนหน้าทำธุรกิจ แอมเวย์ นะครับก็ไม่เคยทำงานอื่นมาก่อนเลยนะครับก็ทำ แอมเวย์ ตั้งแต่เป็นนักศึกษานะครับเลือกธุรกิจ แอมเวย์ เป็นอาชีพนะครับ
เหมยนะคะ เหมยเรียนจบจากมหาลัย เอ แบค นะคะ การเงินการธนาคารค่ะ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ ก็จบมานะคะ เจอธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ ก็ตัดสินใจลุยธุรกิจ แอมเวย์ จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
เอ็กซ์ นะครับผมนะครับเรียกหมอเอ็กซ์ก็ได้นะครับผมจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับปัจจุบันก็ยังคงเป็นหมออยู่นะครับ
อาจารย์เอกนะครับ อดีตนะครับ ก็เรียนจบวิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ แล้วก็ทำงานอยู่บริษัทประมาณปีเศษๆแล้วก็ลาออกจาก บริษัทเอกชนนะฮะมารับราชการเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยนะครับ ปัจจุบันก็ลาออกจากงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจแอมเวย์เต็มเวลานะครับ
เอิร์ธนะครับพิชญ์เพชรมาลาครับผมทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยตั้งแต่ตอนสมัยเรียนปีหนึ่งนะครับที่คณะแพทย์ที่จุฬาเลยแล้วก็ทำควบคู่กับการเรียนมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตอนเรียนจบเนี่ยก็ทำแอมเวย์ควบคู่กับทำงานประจำเนี่ยที่เป็นหมอเนี่ยอยู่สองปีปัจจุบันก็ทำธุรกิจแอมเวย์เต็มเวลา
เมื่อก่อนเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย สองเรื่องหลักๆนะครับ ก็คือภายในเนี่ยเมื่อก่อนผมเองเป็นคนที่ introvert ไม่ค่อยชอบคุยกับคน แล้วเราก็ได้มาพัฒนาตัวเองในธุรกิจนี้ทำให้เราแบบเอ้ย friendly ขึ้น ภายนอกเนี่ยก็คือเราสามารถดูแลตัวเองนะครับ มีสุขภาพมีรูปร่างที่ดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นดูเด็กลงนะครับ
จริงๆสิบปีที่แล้วเนี่ยผมทำธุรกิจ แอมเวย์ ก็เป็นนักธุรกิจ แอมเวย์ ระดับเพชรละนะครับเพราะเป็น Diamond เนี่ยตอนอายุประมาณยี่สิบหกนะครับแล้วก็แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นระดับเพชรคู่นะครับก็สิบปีที่แล้วก็ชีวิตก็ดีในระดับหนึ่งแล้วนะเป็นเพชรก็ดีระดับหนึ่งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ก็ดีมากขึ้นมีความเข้าใจในชีวิตนะครับแล้วก็ธุรกิจมากขึ้นนะครับ
ครับ ก็ในอดีตนะครับ ก็เป็นวิศวกรนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบพูดไม่เก่ง ขี้อาย ขายของไม่เป็นนะครับ แต่ว่าเราอ่ะอยากมีเวลานะฮะ อยากมีชีวิตที่มีอิสระ ก็ได้พัฒนาตัวเองในธุรกิจ แอมเวย์ จนประสบความสำเร็จ
พูดถึงการดูแลตัวเองด้านร่างกายและจิตใจนะครับด้านร่างกายนะครับนอนให้พอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับออกกำลังกายนะครับออกอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยที่ไม่มีข้ออ้างนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ผมว่าพวกเราไม่พลาดอยู่ละ เพราะพวกเราก็มีโอกาสได้รู้จักสินค้าที่ดีนะครับ เรื่องของจิตใจนะครับ เอาตัวเองมาอยู่ในสังคมคนคิดบวกนะครับ ทำให้เราคิดดีขึ้น กล้าฝันใหญ่มากขึ้นนะครับ
ในอดีตเนี่ยครับไม่ค่อยมีเวลาทำงานหนักพักผ่อนน้อยสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะครับพอเราได้มาเข้าสู่ธุรกิจแอมเวย์ก็มีความรู้ในการดูแลสุขภาพนะฮะเลือกสารอาหารทานได้ครบถ้วนแล้วก็มีวิธีคิดบวกนะฮะอย่างเป็นองค์รวมนะครับมีความสุขกับการดำเนินชีวิตนะฮะทุกๆช่วงเลย
สำหรับการดูแลเรื่องสุขกายง่ายๆของผมเองเลยนะครับพอเข้ามาศึกษานะครับเราก็จะได้รับวิธีการดูแลตัวเองที่ถูกต้องทั้งการเลือกกินแล้วก็การออกกำลังกายมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผม healthy ขึ้นนะครับส่วนเรื่องการสุขใจนะครับเนาะก็ ธุรกิจเนี้ยพอเราทำเนี่ยพอเราได้ผลลัพธ์มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมี work life balance ที่ดีขึ้นไร้กังวลนะครับเราก็จะออกแบบชีวิตตัวเองได้ไม่เครียดทำให้เรามีความสุขใจที่มากขึ้นครับ
เมย์ได้อิสรภาพทางด้านเวลา เวลาที่เราจะไปไหนก็ได้ ไม่ต้องมีใครมาบังคับ ไม่ต้องมาเข้างานตรงเวลาออกตรงเวลาชีวิตเป็นของเราค่ะ
สำเร็จในธุรกิจ Amway เนี่ยก็ดีตรงที่ว่าทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่เลือกได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ ดูแลพ่อแม่ได้นะครับ แล้วก็ให้อนาคตให้การศึกษาที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะครับ มีความมั่นคงนะครับทำให้เราไม่ต้องกังวลนะ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นกับตัวเราหรือครอบครัวเนี่ยครับ ก็ไม่กระทบในเรื่องของการเงินของคนในบ้านนะครับ
เป็นเหมยในเวอร์ชั่นที่ใช้ชีวิตในฝันของตัวเองค่ะ ในแบบรูปแบบที่เราฝันไว้เกือบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเราที่เรารักตัวเองมากๆในวันนี้นะคะ เราได้ทำในสิ่งที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะกล้าทำนะคะ
มีคำกล่าวที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องดีกว่าใคร ขอแค่เราเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แล้วเดี๋ยวพบกันที่งาน The UpSpiration วันที่ ห้า ตุลาคม เซ็นทรัลหาดใหญ่ พบกันนะครับทุกคน เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมกันครับ
เราวันนี้นะครับยังมีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดรอเราอยู่นะครับ มาอัปเกรดเวอร์ชั่นพร้อมกันนะครับ ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมและเจอกันนะครับ
มาเจอกันที่งาน The UpSpiration วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลขอนแก่น มาเจอกันนะ มา Up Skill ไปด้วยกันนะคะ พบกันนะ